อะทีนี้มาต่อนะคะ อะทีนี้ เส้นประสาทสมองมันมีสิบสองคู่ใช่ป่ะอันนี้จะเป็นคู่ที่หนึ่งถึงคู่ที่สิบสองนะคะโดยมันจะทำหน้าที่ดังนี้นะคะคู่ที่หนึ่งอะลองตามพี่นะ อันนี้จะเป็นเซนเซนมอมอมิกมอมิก เซนซอรีมิกมิกมอมออะจะเป็นประมาณนี้ถ้าเป็น sensory ก็คือรับความรู้สึกมอเตอร์ก็คือสั่งการมิกก็คือทั้งรับความรู้สึกแล้วก็สั่งการด้วยโอเคนะคะ อะทีนี้เส้นประสาทสมองเนี่ยน้องมันยาวสุด ยาวสุดถึงแค่ช่องท้องนะคะมันอยู่ตรงใบหน้านะถ้าดูรูปนี้นะ มันอยู่ตรงใบหน้า ยาวสุดไปไหล่ยาวสุดไปช่องท้องนะคะนี่คือเส้นประสาทสมอง อะต่อไปนะต่อไปนะ อันนี้จะเป็นเส้นประสาทไขสันหลังนะคะหรือว่า เอส เอ็น นะคะซึ่งมันแยกออกมาจากไขสันหลังเนี่ยเป็นคู่ใช่ป่ะซึ่งในมนุษย์เนี่ยมันมีไขสันหลังทั้งหมดสามสิบเอ็ดคู่ซึ่งทุกเส้นเป็น mixed nerve mixed nerve คืออะไรก็เป็นทั้ง sensory กับมอเตอร์ไงในเส้นเดียวกันโอเคนะคะแต่ว่าทีนี้ เส้นประสาทไขสันหลังแต่ละเส้นเนี่ยมันจะมีเส้นประสาทแยกออกมาสองเส้นนะคะเส้นประสาทแยกออกมาสองเส้นก็คือเส้นที่เป็น dorsal root กับ ventral root โอเคปะเขาจะเรียกว่ารากบนกับรากล่างนะคะ dorsal root อยู่ตรงไหนก็คือส่วนของตรงข้างบนตรงนี้เอ้ย dorsal horn เอา dorsal horn ก่อนนะ dorsal horn อยู่ข้างบนตรงนี้ dorsal root อยู่ข้างล่างซึ่งมันจะมีส่วนของเซลล์ประสาท ที่มันมาแปะปิดตรงส่วนของ dorsal horn เขาจะเรียกว่า dorsal root ค่ะหรือรากบน แล้วก็จะมีเส้นประสาทที่มาแปะติดกับส่วนของ ventral ข้างล่างเนาะ จะเรียกว่า ventral horn เอ้ย ventral root นะคะซึ่งเวลาเส้นประกระแสประสาทมันเข้าเนี่ยมันเข้ายังไงมันจะเข้าจากรากบนก่อนออกสู่รากล่าง โอเคนะเข้ารากบนออกรากล่างแสดงว่ารากบนเนี่ยหรือเรียกว่า dorsal root อะจะเป็น sensory ก็คือทำหน้าที่รับความรู้สึกเข้ามาปะ ต่อมารากล่างจะเป็น motor motor เนี่ย จะเอาไปสั่งการละโอเคไหม อะทีนี้อะอะทีนี้ อันนี้พี่บอกไปแล้วเนาะอันนี้จะรับความรู้สึกจากผิวหนังซึ่งรากบนเนี่ยมันจะมีปมประสาทนะคะ เป็น sensory ใช่ปะรากบนเป็น sensory เป็นปมประสาทซึ่งมันจะเป็นเซลล์ประสาทประเภทเอ่อ pseudounipolar pseudounipolar คืออะไรก็คือเซลล์ประสาทขั้วเดียวเทียมนะคะโอเคนะอะทีนี้มันก็จะเอาด้านหนึ่งเนี่ยไปแปะติดกับอวัยวะเนาะทีนี้พอเอาเข็มมาทิ่มปุ๊บกระแสประสาทก็จะวิ่งเข้าปุ๊บเข้าที่ไขสันหลัง ไปสมองใช่ปะสมองก็จะส่งประมวลผลมาออกสู่รากล่างไปที่ muscle อะอันนี้ก็จะเป็นการ การทำงานของกระแสประสาทนะคะผ่านรากบนรากล่าง อันนี้ต่อไปต่อไป อ่ะเส้นประสาทสมองเส้นประสาทไขสันหลังมีสามสิบเอ็ดคู่ใช่ป่ะที่คอ cervical nerve เนี่ยแปดคู่ เอ่อ thoracic thoracic มีอกนะอกสิบสองเอว lumbar ห้าคู่ เอ่อ sacral นะคะ sacral มีกระเบนเหน็บห้าคู่ แล้วก็ coccyx กบหนึ่งคู่นะคะ ก้นกบหนึ่งคู่ ทีนี้เขาถามว่าไขสันหลังบริเวณใดเมื่อถูกทำลายจะทำให้เป็นอัมพาตตั้งแต่เอวเนาะก็คือส่วนของ แอล หนึ่ง เนี่ยลงไป นะคะ lumbar อี lumbar ตัวเนี้ยมันจะ ไปทำงานตั้งเอ่อเป็นเส้นประสาทที่ทำงาน ของเอวกับขาเนาะถ้ามันถูกทำลายเนี่ยก็จะเป็นอัมพาตตั้งแต่เอวไปขาเลยนะครับ อ่าทีนี้ทีนี้ต่อไป อันนี้จะเป็นการทดลองส่งกระแสประสาทไขสันหลังของกบนะคะอ่าทีนี้ อ่ารูปแรกนะกอไก่กอไก่ทีนี้กอไก่เนี่ยลองแทงที่ขา ลองแทงที่ขาพบว่าขากระตุกค่ะ ภาพขอไข่นะลองแทงที่เบอร์หนึ่งอ่ะเขาตัดก่อนนะลองแทงที่รากล่างลองแทงที่รากล่างเบอร์หนึ่ง พบว่าขาเนี่ยไม่กระตุก พอแทงที่รากรากล่างเบอร์สองพบว่าขาเนี่ยกระตุกค่ะ อ่ามาขอควายบ้าง พอแทงตัดนะตัดรากบนนะคะพอแทงที่รากรากบน ตำแหน่งที่สาม กระตุก พอแทงที่รากล่างเอ้ยรากบนตำแหน่งที่สี่ไม่กระตุกอ่ะเพราะว่าอะไรที่บอกว่า กระแสประสาทเนี่ยมันจะเข้าสู่รากบนออกรากล่างถูกปะถ้ามันถูกตัดเนี่ยกระแสประสาทไม่สามารถวิ่งกระโดดข้ามไปได้ โอเคปะพอมา เอาแทงตำแหน่งเนี้ยมันก็เลยไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้ไงมันก็เลยขามันกระตุก พอมาแทงตำแหน่งเนี้ย ตำแหน่งรากบนเนี่ยกระแสประสาทมันก็วิ่งเข้าสู่ตรงนี้ดิ มันก็ออกตรงนี้ทำให้ขาเนี่ยกระตุก โอเคนะคะอ่ะตรงนี้เหมือนกัน กระแสประสาทไม่สามารถกระโดดข้ามไปได้พอแทงตำแหน่งที่หนึ่งเนี่ยมันก็เลยขาไม่กระตุกแต่พอแทงตำแหน่งที่สองขาเนี่ยมันก็จะกระตุกนะเพราะว่ากระแสประสาทมันจะวิ่งจากตรงแหน่งที่สองตรงนี้เนาะเข้าสู่ตรงนี้ออกตรงนี้ ทำให้ขาเนี่ยกระตุกอ่ะทีนี้น้องก็เติมให้พี่นะกอไก่แทงที่ขาไม่กระตุกใช่ปะขอไข่แทงที่หมายเลขหนึ่ง ไม่กระตุกแทงที่หมายเลขสองกระตุกค่ะถ้าคอควายแทงที่หมายเลขสาม กระตุกแทงที่หมายเลขสี่ไม่กระตุกอ่ะโอเค ต่อไปต่อไปอันนี้จะแบ่งตามหน้าที่บ้างแบ่งตามหน้าที่ของระบบประสาทส่วนปลายเนี่ยจะแบ่งได้เป็น sensory กับ motor motor เนี่ยจะแบ่งเป็น somatic ก็คือภายใต้อำนาจจิตใจกับ autonomic ภายนอกอำนาจจิตใจใช่ปะ ซึ่งเอ่อ autonomic เนี่ยมันก็จะมีสองสิ่งที่มันคานอำนาจกันอยู่ ก็คือเราเนี่ยควบคุมไม่ได้แล้วก็คือต้องอาศัย sympathetic กับ parasympathetic เนี่ยควบคุม autonomic อีกทีหนึ่งโอเคไหมเพราะมันทำหน้าทำหน้าที่นอกอำนาจจิตใจแล้วควบคุมไม่ได้ไงโอเคนะคะอ่าอันนี้ somatic นะคะอ่ะ การสั่งการเนี่ยก็คือภายใต้หน้าจิตใจใช่ปะศูนย์สั่งการคือ cerebrum ก็คือสมองส่วนหน้าใช่ไหม effector ก็คือเซลล์ปฏิบัติงานของมันเนี่ย จะเป็นเอ่อกล้ามเนื้อลายนะคะ skeletal muscle ต่อไปต่อไป sensory organ นะคะ จะเป็นอวัยอวัยวะเดียวกันหรือต่างกันก็ได้ sensory organ คืออะไรอวัยวะรับความรู้สึก แล้วก็อี เซลล์สั่งการเนี่ย โอเคนะ กล้ามเนื้อ ที่มันจะไปสั่งการ โอเค จะเป็นอวัยวะเดียวกันหรือต่างอวัยวะกันก็ได้นะคะ ต่อมาจำนวน neuron ที่ทำงานอย่างน้อยสาม neuron ก็จะมี sensory ที่รับความรู้สึก interneuron ที่เป็นเซลล์ประสาทประสานงาน แล้วก็มอเตอร์ก็จะเป็นหน่วยปฏิบัติการนะคะ ทีนี้มอเตอร์จำนวนหนึ่งเอ่อจำนวน motor neuron เนี่ยจะมีหนึ่งเซลล์เท่านั้นหนึ่งมอเตอร์เท่านั้นโอเคนะปมประสาทระหว่างมอเตอร์ไม่มี เพราะมันมีแค่หนึ่งมอเตอร์ใช่ปะ มันก็จะไปที่ effector เลย โอเคนะ effector ก็คือพวกกล้ามเนื้ออืมจะไปที่กล้ามเนื้อเลย จะไม่มีมอเตอร์อีกตัวหนึ่ง ก็จะไม่มีปมประสาท โอเคนะ ต่อมาสารสื่อประสาทก็จะใช้อะซิทิลโคลีนคือ เอ ซี เอช ทั้งหมดเลย นะครับ อ่าทีนี้ต่อไปต่อไป ต่อมา autonomic เนาะ จะเป็น sympathetic กับ parasympathetic ใช่ไหม การสั่งการ ทั้งสองอย่างเนี่ยนอกหน้าจิตใจ ศูนย์สั่งการที่ของซิมนะ ไขสันหลังส่วนอกก็คืออกและเอวนะ แอล หนึ่ง แอล สอง parasympathetic นะคะ จะเป็นก้านสมองกับไขสันหลังส่วนกระเบนเหน็บ เอส หนึ่ง ถึง เอส สี่ นะคะ ต่อมา effector จะเป็นเอ่อ smooth muscle ก็คือกล้ามเนื้อเรียบ กล้ามเนื้อหัวใจ ต่อมไร้ท่อ เอ้ย ต่อมมีท่อ แล้วก็ต่อมไร้ท่อนะคะ ของซิมกับ parasym นะคะ ต่อมา sensory organ อวัยวะรับความรู้สึกก็คือจะเป็นอวัยวะเดียวกัน ต่อมาจำนวน neuron ที่ทำงานอย่างน้อยสี่ neuron เมื่อกี้ somatic อะสาม neuron แต่ของ autonomic เนี่ยสี่ neuron จะได้แก่อะไรบ้าง sensory interneuron แล้วก็มอเตอร์อีกสองมอเตอร์ ถ้ามันเกิดการเชื่อมกันของสองมอเตอร์เนี่ย มันต้องมีปมประสาท โอเคนะ อ่ะ ทีนี้ปมประสาทระหว่างมอเตอร์ฮบนะคะฮบนะคะ จำนวนมอเตอร์มีสองมอเตอร์ใช่ป่ะพี่บอกมีสองมอเตอร์ ความยาวความยาวอ่ะมาดูอันนี้ก่อนนะ ของซิมเนี่ย ของซิมนะ มันมันจะมีมอเตอร์ตัวหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ระบบประสาทส่วนกลาง กับอีกมอเตอร์ตัวหนึ่งที่มันอยู่ใกล้ effector ใช่ปะอืม มอเตอร์ที่มันอยู่ใกล้ระบบประสาทส่วนกลางมันจะสั้น มอเตอร์ที่มันอยู่ใกล้ effector เนี่ยมันจะยาว โอเคไหม อันนี้จะเป็นปมประสาท นะคะ ปมประสาทที่มันใช้ส่งสารสื่อประสาท ตัวแรกนะคะ มอเตอร์ตัวแรกจะส่งสารสื่อประสาทที่ชื่อว่า เอ ซี เอช ก็คืออะซิทิลโคลีนให้ มอเตอร์ตัวที่สองจะส่ง เอ็น อี ให้ นะคะ เอ็น อี คืออะไรเดี๋ยวบอกนะคะ จะส่งให้ effector อีกทีหนึ่งโอเคนะ ต่อมาของ para para เนี่ยไอ้มอเตอร์ที่มันอยู่ใกล้ระบบประสาทส่วนกลางเนี่ยจะยาว มอเตอร์ที่มันอยู่ไกล ที่มันอยู่ใกล้ effector เนี่ยจะสั้นนะคะทีนี้อันนี้ก็มีปมประสาทเหมือนกัน ปมประสาทตรงเนี้ยมันตรงนี้นะ ใช้ส่งสารสื่อประสาทที่มีชื่อว่า เอ ซี เอส ตรงนี้ก็ใช้ส่งสารประสาทสื่อประสาทที่ชื่อว่า เอ ซี เอช เช่นเดียวกัน โอเคไหม แต่อันเนี้ยจะต่างกันนะคะ สารสื่อประสาทตรงนี้กับตรงเนี้ยไม่เหมือนกัน แต่ของ para เหมือนกัน โอเคนะคะอ่ะทีนี้มาเติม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 อ่ะเขาบอกว่าของซิมนะของซิมนะดูของซิมนะ ความยาว preganglion ก็คือก่อนปมประสาทเนาะตัวที่หนึ่งมันจะสั้นกว่า ตัวที่สองเนี่ยมันอยู่ใกล้ effector มันจะยาวกว่าถูกไหม ต่อมาของ para ของ para ตัว P ganglion เนี่ยก่อนปมประสาทจะยาวใช่ปะตัวที่สองที่อยู่ใกล้ effector เนี่ยจะสั้น โอเคนะคะตำแหน่งปมประสาทนะคะตำแหน่งปมประสาทก็คือจะอยู่ใกล้ศูนย์สั่งงานก็คืออยู่ใกล้ระบบประสาทส่วนกลาง แต่อยู่ไกลหน่วยปฏิบัติงาน เพราะมันยาวกว่าถูกป่ะตัวที่สองอ่ะมันก็เลยอยู่ไกลหน่วยปฏิบัติงานใช่ป่ะต่อมาของพารานะตำแหน่งปมประสาทอยู่อยู่ใกล้หรืออยู่ในหน่วยปฏิบัติงานเพราะว่ามันยาว โอเคนะ ต่อมาต่อมาเอ่ออยู่ไกลศูนย์สั่งงาน ศูนย์สั่งงานคืออะไร ศูนย์สั่งงานก็คือ ซี เอ็น เอส อะค่ะ ซี เอ็น เอส โอเคนะ อยู่ไกล ซี เอ็น เอส โอเค ต่อมาสารสื่อประสาท สารสื่อประสาท ซิมมันใช้ เอ ซี เอช ทั้งคู่เลยเอ้ยซิมมันใช้อันแรกอะไม่ใช่ทั้งคู่ดิ ซิมอะมันใช้ เอ ซี เอช ตัวที่สองตัว post อะกับ effector อะมันใช้ เอ็น อี เอ็น อี คือนออะดรีนาลีนนะคะนออะดรีนาลีนต่อมาของ parasym parasym ตัว P นะ ตัว P กับระหว่างตัว P กับตัว post ที่มันส่งให้กันเนี่ย มันใช้อะซิทิลโคลีน ต่อมาระหว่าง post กับ effector เนี่ย ระหว่าง เอ่อ ระหว่าง post กับ effector คืออันนี้เนาะ มันจะใช้ เอ ซี เอช นะครับ อืม แค่นี้ อ่ะ ลักษณะการทำงานของซิมเนี่ย มันจะไปกระตุ้นเนาะ ของพาราเนี่ยมันจะไปยับยั้งนะ โอเคนะคะ อันนี้ไปแล้ว อ่ะ อันนี้เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวพี่ส่งให้นะคะ เดี๋ยวพี่ส่งให้ อะทีนี้ต่อไปอันนี้จะเป็น reflex action reflex reaction อันนี้จะเป็นการทำงานอย่างที่เกิดขึ้นอย่างทันทีทันใด โดยไม่ผ่านสมองนะคะ ถ้ารอผ่านสมองเราคงตายก่อนแหละใช่ปะ มันทำงานอยู่นอกอำนาจจิตใจอ่าไม่ผ่านสมอง ทีนี้สิ่งเร้าเนี่ยเวลามันมากระตุ้นอ่ะ มันจะกระตุ้นผ่าน sensory ก็คืออวัยวะรับความรู้สึก แล้วก็ไปที่มอเตอร์ก็คือหน่วยปฏิบัติการเลย โอเคนะ ไม่ผ่านสมองนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้เขาบอกว่ามันเป็นวงจรก็คือ reflex arc เนี่ย สั้นที่สุดวงจรมันสั้นไงโอเคนะ reflex arc มันสั้น ทีนี้มันจะแบ่งเป็นสองประเภทคือ somatic reflex somatic ก็คืออยู่ใต้อำนาจจิตใจเนาะมัน effector เนี่ย มันจะเป็นกล้ามเนื้อลาย โอเคนะ กล้ามเนื้อลาย อย่างเช่นการกระตุกขาเมื่อถูกเคาะที่หัวเข่า การชักมือหนีของร้อนๆ อันเนี้ยจะเป็น somatic reflex โอเคไหม เราอะรู้อยู่ โอเคนะ แต่ว่าการตอบสนองของเราเนี่ย มันจะตอบสนองก่อนแล้วค่อยมารู้สึกเจ็บภายหลัง โอเคนะคะ เพราะว่าเซลล์ประสาทเนี่ยมันถึงสมองแล้วไง เราถึงมารู้สึกรู้สึกเจ็บภายหลัง โอเค ต่อมา autonomic reflex autonomic reflex เนี่ย effector เนี่ยมันเป็น smooth muscle ก็คือกล้ามเนื้อเรียบ cardiac muscle คือกล้ามเนื้อหัวใจ แล้วก็ต่อมมีท่อต่อมไร้ท่อนะคะ อย่างเช่นการหลั่งน้ำย่อย การหลั่งน้ำนมกระพริบตา การเต้นของหัวใจอย่างเงี้ย คือเราควบคุมไม่ได้ใช่ปะเป็น autonomic ก็คือภายใต้อำนาจจิตใจ อ่ะโอเค ทีนี้ทีนี้ ในส่วนของตรงเนี้ย มันจะมีเซลล์ประสาทที่ทำงานเนี่ยสอง neuron ก็คือสองเซลล์ประสาทก็คือในส่วนของ sensory กับส่วนของมอเตอร์นะคะ ก็คือหนึ่ง sensory สองมอเตอร์โอเคนะ ไม่ผ่านสมอง ต่อมาอันนี้มันจะเป็นสามสามเซลล์ประสาทก็คือ sensory รับความรู้สึกมาละ ให้ที่เซลล์ประสาทประสานงานก็คือ interneuron อ่ะสองแล้วนะ ต่อมา interneuron ก็ส่งไปให้มอเตอร์ ให้ไปปฏิบัติงานที่กล้ามเนื้อ โอเคไหมสั่งการที่กล้ามเนื้อ อันนี้คือสามนิเอ่อสาม neuron คือสามเซลล์ประสาท โอเค จบแล้วค่ะ